สวัสดีครับจตุโชควิริยพงษ์ชัยครับหรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกกันโก้บีมิกนะครับ เพิ่งเปิดมาได้สักระยะหนึ่งครับซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับยินดีต้อนรับดาราเดลี่ครับวันนี้จะพามาดูว่าที่ร้านผมเนี่ยเป็นยังไงมีขายอะไรบ้างแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะครับยังไงก็เดี๋ยวตามไปดูในร้านเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับบรรยากาศในร้านก็จะเป็นโทนออกสีชมพูชมพูจริงๆก็ชอบสีชมพูด้วยแล้วก็ตั้งใจว่าก็มีมุมให้ถ่ายรูปต่างๆนะครับมีมุมมีก้อนเมฆมีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ เมนูหลักๆของร้านก็จะเป็นอาหารประเภทพวกยำนะครับเดี๋ยวนี้จะมาให้ดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้แล้วครับเราก็จะมาเริ่มทำให้ดูหนึ่งเมนูนะครับชื่อเมนู ยำโคตรแรดครับซึ่งเป็นยำที่รวมวัตถุดิบทุกอย่างของในร้านเราที่มีนะครับก่อนอื่นนี่สวัสดีน้องมิกด้วยครับเป็นหุ้นส่วนของร้านแล้วก็เป็นมือยำอันดับหนึ่งนะฮะอันนี้เราเริ่มทำนะครับยำโคตรแรดเนี่ยจะเป็นยำที่ใส่วัตถุดิบหลักที่มีทั้งหมดของร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นปูกุ้งหอย ไข่หมูยอปลาแซลมอนทุกอย่างครับแล้วก็ลงมาในจานใหญ่ๆก็คือถ้านึกไม่ออกจะสั่งยำอะไรก็แนะนำเป็นยำโคตรแรดอันนี้ครับก็จะได้กิน ทุกๆอย่างที่มีในร้านครับ ก็จะใส่ตอนนี้ก็ใส่เครื่องยำของเรานะครับมีน้ำยำแล้วก็ ปรุงด้วยสูตรของเราสูตรพิเศษของเราไม่เหมือนที่อื่นครับ ฝากร้านเซ่บป่ะล่ะครับอยู่ที่พหลโยธิน 87 นะครับหรือว่าที่เรียกกันเข้าใจง่ายๆคือเมืองเอกทางเลี้ยวเข้ามาจากวิภาวดีนิดเดียวเองอยู่ขวามือหน้าราชมงคลธัญบุรีครับถ้ามามอรังสิตก็จะมาง่ายอยู่ไม่ไกลจากมอรังสิตอธิบายง่ายๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับ